เกือบ6 ปีแล้ว ที่เราเสวยทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส ทุกอย่างที่เราทำอยู่ ล้วนไม่ใช่หนทางดับทุกข์เลย สายพิณทั้งสามสาย ขึงตึงเกินไปอาจขาดหย่อนเกินไปเสียงก็ไม่ไพเราะเสียงพิณที่ไพเราะน่าฟังนั้น ย่อมเกิดจากสายพิณที่ไม่ขึงตึงเกินไป หรือหย่อนเกินไป ทางสายกลางนี่ล่ะเป็นหนทางที่ดีที่สุดที่ควรดำเนิน